เอาเชิญเจ้าบ่าวสาวกล่าวคำขอบคุณแขกค่ะ
เอ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเด้อ คือใจ อันไหนก่อนมาอ่านคือใจสีเขียวอยู่
เขา
อ้าว
เขาก็เห็นเจ้าของใส่สูทขาวมากเขาก็ แล่นหาว่าสันเบิ่งในเฮียแตกเมื่อหรอ
โอ้ย
โอ้ยเฮียแตกเฮียแตก เฮียแตกหมดแล้ว
แม่นยังมีคอนเทนต์อีกแล้วบอก
ทำหน้าที่ที่ล่ะ
โอ้ย บ่มีเหงื่อจักเม็ด
เอาเฮียยุผมหน่อยนะว่าเห็นผม นั่นแหมนั่นทางนั่นแหม
โอ้ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจ ขอบคุณรอยยิ้มพี่น้องที่มาถาให้กำลังแรงใจนะคะ เดินทางมาจากอำเภอจตุรพักษ์พิมาน พี่น้องเพิ่นขึ้นบ้านใหม่ ฮะ ว่าเฮ็ดหยังด้วยหอมแก้มแล้ว พี่น้องมันขึ้นบ้านใหม่ค่ะ แล้วก็ ปกติแล้วมื้อนี้ก็มีสองคิว
ครับ
ค่ะ แล้วก็
เออ เออ อย่าเขินกันไหมอ่ะ
เรามาซอยหนูเลยมื้อนี้
เอาก็เขิน แล้วดีใจว่าหูจักจี
ดีใจนานแล้วดีใจบ่คะเนี่ย
เอาอันนี้ดีใจคักแล้ว อันที่จริงแล้วสิได้ไปแสดงเชียงยืนนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วที่นี่เจ้าภาพยกเลิกก็หมายถึงว่าเมื่อนี้เขาบ่มีงานก็เลยมาขอความเมตตานะครับพี่น้องน้องแค้นในสถานที่ทำการแสดงนะครับก็เดินทางมาท่านพอดีนะครับเมื่อนี้ความหักความเมตตาของพี่ของน้องให้ความอบอุ่นนะครับเมื่อวานเมื่อก่อนไซขอเสียงบัน
ค่ะ
เอ บี มื่อนี้มาหลายบ่ครับ อ่าเดี๋ยวพี่น้องคอยถ่ายรูปไปเรื่อยๆนะฮะคันถ่ายพอชัดหลังเวทีก็ให้ถ่ายได้สอดแกงเลย
ค่ะ
นะครับผม
ป้า
พร้อมที่แสพี่น้อง
มื้อนี้อยู่น้ำกันจนแจ้งพุ่นเด้ค่ะ พี่น้องถึงว่าทายขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวมีเวลาเซลฟี่น้ำกันแน่นอนค่ะ
ขับห้องเพลงให้พี่น้องเฮาได้ฟังได้มีความสุขได้ม่วนกันกับบทเพลงแล้วก็กับการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยในวันนี้นะฮะ
ค่ะ
เมื่อวานเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
เป็นยังคะเกิด
เออ เออ
ฮะ
ฮะ
เออ
เอา
แล้วก็มาถามเขาข่อยอยู่ทั้งงานนี่ล่ะ
เออ
ไม่พี่จะบอกว่าพี่ขอบคุณมากๆที่ทำให้หลายๆคนเป็นได้เข้าใจอาย บางบางอย่าง พี่ ก็คิดว่าเจ้าล่ะเข้าใจข่อยที่สุด
เดี๋ยว
โอ้ย
ข่อยสั้น โอ้ยก็ ก็ไม่มีอะไรค่ะ มันก็เป็น อ่าความความเป็นมันคือความจริงแล้วก็ความรู้สึกจริงๆออกมาจากอ่าข้างในเดี๋ยวบางทีเขาพูดไม่ได้นะคะกับ
เริ่มใหม่
ถือว่ามันเป็นมันเป็นหน้าที่ของหนูก็ได้
เออ มันก็ธรรมดาล่ะชีวิตครูมันก็ต้องมีอุปสรรคเป็นธรรมดาล่ะ
บอแมนหมายถึงเรื่องของการทำงานกระสันเริ่มใหม่สิได้บอ
หมายถึงเพลงกันเนาะคะ
ฮะ
รวมถึงพี่น้องแฟนคลับหลายๆคน